สวัสดีค่ะ มาดูต้นไม้ในช่วงที่ฝนตกพรำๆ อย่างนี้สักครั้งหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งว่าถ้ารอให้อากาศมันดีๆเนี่ย เราก็อาจจะพลาดโอกาสที่ใบไม้มันอยู่เกลื่อนบนพื้นอย่างนี้ ถามตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมชอบ เอ่อ ต้นไม้ที่มันแบบเปลี่ยนสี แล้วก็ใบมันร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดถึงว่า อาจจะเป็นเพราะว่าในสัญชาตญาณของเราเนี่ยชอบอะไรที่มันแตกต่าง จะไม่ชอบที่ว่า เอ่อ เป็นสีเดียว เป็นโทนเดียว ไม่ชอบที่จะทานอะไรที่อย่างเดียวซ้ำกันหลายๆวัน หรือเกินสองวัน ถึงแม้จะอร่อย แล้วก่อนหน้านั้นเราอยากจะทานมากเท่าไหร่ แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่อยากทานอีก ถึงทานแล้วก็ไม่อร่อยเหมือนครั้งแรก ก็เชื่อว่าเราเองชอบความแตกต่างสลับกัน อย่างสีนี่ก็เหมือนกัน มีหลากหลายสี อย่างที่เป็นสีเหลืองมันก็สวยนะคะ สว่างอะมองไกลๆ แต่ถ้าเป็นสีนี้ ถ้าดูดีๆ มันก็มีหลายสีอะ สีเข้ม เป็นด่างๆ จุดๆ สีเหลืองนะคะ หลากหลายสี เคยได้ยินว่า เอ่อ ต้นไม้เนี่ยค่ะ มันดูด เอ่อ สีเขียว ดูดูดสารอาหาร ซึ่งคลอโรฟิลเนาะ ที่มันเป็นสีเขียว มันก็เลยถูกดูดลงไป และอันนี้ก็คือที่เป็นใบไม้ของมัน แต่ว่าเข้าใจว่าบางทีแล้วสีมันไม่เหมือนกันเนี่ย อาจจะเป็นใบแก่ใบอ่อน ใบที่ เอ่อ ผลิออกมาก่อน อะไรอย่างนั้น นะคะ หลากหลายจริงๆ แล้วแต่ชนิดพันธุ์ของต้นไม้ เพราะฉะนั้น เราบอกกับตัวเองว่าเราชอบความแตกต่าง ความแตกต่างมันก็ดีในแง่ที่ว่าเราจะไม่คิดถึงแต่ว่าอยากเห็นแต่สีนี้ตลอด คือยึดอยู่กับมัน ยึดอยู่กับมันแค่สิ่งเดียว อย่างเดียว มันจะทำให้เราถ้าใบนี้หายไป ยึดอยู่กับตรงนี้จะเอาจะดูแค่ใบนี้ใบเดียว มันก็หายไป หายไป ในเมื่อว่าเรายึดอยู่ตรงนั้น สิ่งนั้นหายไป เราก็เกิดความรู้สึกไม่ดี เพราะเราอยากที่จะให้ใบใบนั้น และไม่รู้ใบไหนแล้ว หล่นไปแล้ว <laughs> ให้มาอยู่กับเราตลอด ใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันไม่มีอะไรที่ตลอด ในที่บอกเมื่อกี้ว่าอาหารใช่ไหมคะ ที่เราว่าอร่อยแล้ว แต่ว่าถ้าทานเกินสองครั้ง หรือก๋วยเตี๋ยวชามแรก หืม อร่อยมากเลย จะต้องทานอีก ทานอีก ทานอีก แต่เชื่อเหอะว่าชามที่สองก็ไม่อร่อยแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นที่ว่าความเคยชิน ถ้าเราเคยชินกับสิ่งไหน เรารู้สึกว่ามันธรรมดา พื้นๆ ไม่มีอะไรพิเศษละ มันไม่ตื่นเต้นหวือหวาละ แต่ถ้าถ้าได้สิ่งใหม่เนี่ย ความรู้สึกมันก็จะกระตือรือร้น ตื่นเต้นในการที่จะเรียนรู้กับสิ่งนั้นๆ แต่เราก็เชื่อว่าถ้าเราได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วเราก็จะได้ค้นพบว่า อืม มันไม่ใช่มีแต่สีแดงสี เอ่อ ทองทองอย่างเดียวนะ สีเหลืองมันก็มีนะ ซึ่งมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเปิดใจกว้าง พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่มันแตกต่างกัน เราก็จะได้อะไรหลากหลายมุมมอง และใช้ประโยชน์ในสิ่งนั้น นิดนึงจากอันนี้ นิดนึงจากอันนั้น แล้วเราก็จะได้ผลงานที่ดีที่สุดนะ อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเชื่อแบบนั้น แต่ทีนี้อะไรบางทีแล้วทำให้เราเนี่ยไม่กล้า เอ่อ ไป เอ่อ กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงรอบตัวเรา อย่างน้อยนะคะ ก็แตกต่างกันแล้ว ที่เราไม่กล้าไปดูเขาใกล้ๆ หรืออะไรอย่างไร ก็อาจจะเป็นเพราะว่า หรือที่เราเคยได้ยินมา เอ่อ ท่านพระอาจารย์ ครูบาอาจารย์ได้สอนไว้ว่า เพราะเรากลัวตามสัญชาตญาณเนี่ย เอ่อ ความกลัวมันจะอยู่ในเรา แล้วก็ถ้าเป็นแบบใหม่ๆ เราไม่เคยกิน ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ลิ้มรสหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้สัมผัสกับมันเนี่ย เราจะมีความรู้สึกแบบ อืม แบบระวังระวังอ่ะ ผลักออกไปก่อน อะไรอย่างเงี้ย กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะระเบิดไหม มันจะมีตัวแมลงหรือมีตัวหนอนอะไรเกาะไหม อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราคิดไปข้างหน้าแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และเป็น เอ่อ ทางด้านลบที่เราเองไม่กล้าที่จะก้าวไปสู่ เอ่อ หยิบมันมาดู มาศึกษามาเรียนรู้มัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และ เอ่อ ท่านก็บอกว่าความกลัวเนี่ย ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ความกลัวเกิดขึ้นมา มันจะทำให้เราไม่มี เอ่อ สติที่จะคิดว่าเราจะทำกับสิ่งนั้นๆ อะไรยังไง เพราะว่าความกลัวเนี่ยมันมาบดบังทำให้เรา เอ่อ มีความรู้สึกว่ากระตือรือร้นเนี่ยมันหายไป เพราะฉะนั้นในการที่จะทำอะไรมันก็ทำได้ยาก เพราะความกลัวนั่นแหละมันมาครอบ แล้วก็ เอ่อ ครอบงำเรา ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ เราเองล่าสุดมี เอ่อ ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละค่ะ ที่ว่าจะสัมภาษณ์ผ่านทางออนไลน์ ก็เกิดรู้สึกว่ากลัว กลัวว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไร เราจะทำในลักษณะไหน คือมันไม่เคยไงคะ แต่เมื่อบอกกับตัวเองว่า เอาน่ะ ไม่มีอะไรยากเกินแล้วในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว กลัวอะไรก็ให้อยู่กับสิ่งนั้น ท่านพระอาจารย์ เอ่อ ครูบาอาจารย์ก็สอนสอน กลัวสิ่งไหนให้อยู่กับสิ่งนั้น อยากออกจากสิ่งไหนก็ให้อยู่กับสิ่งนั้น ก็ในลักษณะว่าทำความคุ้นเคยกับเขา เรียนรู้เขาว่าเขาเป็นอะไรยังไง และเราก็ก้าวแรกที่เราเข้าไปว่า อืม อ่ะ มานั่งดูซิ มันเป็นยังไง มันก็จะทำให้ความรู้สึกกลัวเราหายไปแล้ว เพราะว่าในความรู้สึกของเราอ่ะ มันสัมผัสได้แค่ความรู้สึกเดียวเท่านั้นในขณะหนึ่งๆ ถ้าเผื่อว่าเราผลักในความรู้สึกกลัวที่ไม่กล้าออกไป ความกล้ามันก็จะเข้ามาในทันที แล้วถ้าเผื่อเราทำแล้ว เราเชื่อศักยภาพของมนุษย์ว่าทำได้ทุกอย่าง และเราสร้าง เอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อ อากาศยาน สร้างจรวด สร้างเรือใหญ่ๆ เอ่อ เป็นเรือสำราญ หรืออะไรสิ่งอะไรที่ เอ๊ะ อย่าง เอ่อ โทรศัพท์ iPhone เนี่ยค่ะ คุยกันจะทำในลักษณะไหนอะไรยังไง ถ่ายรูปลง หรือว่าทางเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ย ใน ในช่วงนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วช่วง ห้าสิบ ปีผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีหลายอย่างเลยที่เราได้สัมผัสกันในขณะที่ว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ย สิ่งนั้นมันยังไม่มีเกิดขึ้นเลย พอเราเข้าไปแล้ว เราได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเราความกลัวหายไป ก็กลายเป็นที่ เอ่อ เราเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นว่าสิ่งนั้นเป็นยังไง แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ตอนแรกๆเลย ก็ตัวเราเองก็จะจำไว้อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเข้ามาปรับเปลี่ยนอย่างไร เราก็ถือคติที่ว่าก็ให้เข้าไปเรียนรู้เขา ปรับชีวิตของเราให้เข้ากับเขา แล้วก็ในขณะเดียวกันใช้เขาให้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเราเอง ฝนเริ่มตกหนักแล้วนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ก็ต้องกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเปียกแล้วไม่สบายใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ลุย ไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะทำไม่ได้